突然ドアを叩く事件の予感 Welcome to N D City この街には涙は似合わないぜ。闇に潜むキーワード見つけ出そう。一人では。
โมทลอสทีวีทวิโมโมโมทลอสทีวี เอ่อแล้วก็อยู่กับหน้าเดสก์ท็อปอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาสอนอะไรเกี่ยว เกี่ยวกับที่ที่เกี่ยวกับคอมอะไรเลย ที่มาหน้าเดสก์ท็อปเนี่ย เพราะว่าจะ มาเล่นเกมนี่ สาม ดี Custom Girl มามาเล่นเกม นี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ ซึ่งที่ต้องเล่นเกมเนี้ยไม่เล่นไอเกมตรงแถบนี้ทั้งหลายแหล่ก็เพราะว่า เน็ตผมถูกตัดครับไม่ได้จ่าย แต่แต่คลิปที่ถ่ายนี้คงจะได้ลงพอเน็ตมาเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าไม่มีเน็ตก็ลงไม่ได้อะ <laughs> โอเค ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกมเนี้ยมีมีเนื้อหา เอ่อเรท เรทสิบแปด เพราะว่ามันคือ H เกม เอ่อแต่ ผมจะเล่นเฉพาะในโหมดที่ไม่เรทนะครับ โอเค คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ มีเครื่องหมาย อาร์ สิบแปด ด้านบนสุดเลย อาร์ สิบแปด ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ สิบแปด บวกครับ ผมยัง สิบห้า กดวิวแฮก อืม แล้วเราก็รอมันรอไป รอ รอ นานไปไหม นานไปไหม มาแล้ว เนี่ยครับ ถ้าถ้าปรับเป็นเป็น full screen แบบเป็นเป็นเป็นเกมนี้แบบเต็มจอนะครับ เอ่อสำหรับคนเล่นอ่ะ นั่นแหละ จะดูอลังการมากตอนเปิดเกม ซึ่งนี่ก็คือตัวละครที่ผมสร้างไว้ในเกมนี้ นี่ เป็นสาวเมดหูแมวผมขาวนั่นเอง ความจริงอยากจะปรับให้มันตัวเล็กกว่านี้นะ แต่มันปรับไม่ได้เนี่ยสิ เพราะว่าผมลงมอดไม่เป็น ของผมมันมาแค่มอดอันเซนซะด้วยสิ นะครับ อ่า ซึ่งในเกมนี้ ก็อ่ะมัน ถ้าแค่โหมดที่ไม่เลทก็มีแค่นี้ เปลี่ยน เปลี่ยนฉาก อันนี้ เปลี่ยนอ่ะอ่ะสีผิว ตา ผมส่วนหน้า ผมส่วนหลัง แล้วก็ เอ่อ ไอผมที่มีหงอนขึ้นมาครับ ที่แสดงถึงความจูนิเบียว ไม่ใช่ละ ก็คือบาร์ชั้นในบลาบลาบลา นี่ก็คือ ไอเทมโชว์โอไป เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ก็คือชุดแบบ อ่า แบบ คล้ายๆว่าเป็นชุดว่ายน้ำอะครับ แล้วนี่ก็คือ อะไรไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ แล้วนี่ก็จะเป็นถุงเท้า นี่ ถุงเท้าหลายแบบให้เลือก ซึ่งผมขี้เกียจเปลี่ยน นี่ก็จะเป็นเสื้อ นี่เสื้อแล้วก็กระโปรง ก็กางเกงขาสั้นตัวหนึ่ง มันให้มาตัวเดียวเพื่ออะไรไม่รู้ พวกนี้ก็จะเป็นชุดประมาณว่า สำหรับแต่งเป็นอีเวนต์ต่างๆครับ อย่างเช่นนี่ อย่างเช่นนี่ ชุดจีน นี่เห็นไหม จะได้เป็น เป็นอมวยมาอย่างนี้ ก็นี่ อย่างเช่นนี่ เป็นเมดอีกแบบหนึ่งนั่นเอง ก็จะเป็นชุดนักเรียนบาบาบา บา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 อะไรไปเยอะแยะเลย แต่ผม ว่าแบบเนี้ยดีสุดละ ก็นี่ก็จะเป็นชุดอ่าออกแนวแฟนตาซีนะครับ ก็คือมีเกาะมีอะไรด้วย เหมาะสำหรับสาวบู๊หรือ อ่าอะไรพวกนี้มากกว่า นี่ก็คือรองเท้าให้เลือก นี่ก็คือแว่นตาไอเทมโมเอะหนึ่งอย่างนั่นเอง เดี๋ยวอยู่นี่โขกหัวมัน โขก โขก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  ก็คือแว่นตา โอ้ย ขออภัยครับ นี่ก็คือแว่นตาหรือไอเทมโมเอะ ทุยโมเอะอีกหนึ่งอย่างนั่นเอง นี่มีหลายแบบให้เลือกด้วย ซึ่ง ผมไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ว่า มันเป็นการตอกตอกย้ำตัวเองมากเกินไปเพราะผมก็ใส่แว่น แล้วนี่ก็จะเป็นผ้าปิดตาอะไรพวกนี้นะครับ หรือไม่ก็ผ้าพันแผล เพื่อให้ดูดิบเถื่อนมากขึ้นหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นโบติดผม มีหลายแบบให้เลือก ซึ่งแบบ ลองเปลี่ยนเปลี่ยนสีดูดิ อ่า ประมาณสี แดง สีเดิมเมื่อไหร่ดีละ อันนี้ก็จะเป็นหมูแมวบอบาอะไรไป หูแมวดอกไม้หมวกหูกระต่าย นี่อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ก็จะก็ก็จะเป็นที่คาดผมนะครับ นี่ ก็โมเอะไปอีกแบบหนึ่ง ก็จะมีหมวกคริสต์มาส บาบา โอ้ หมวกฟางลูฟี่ เอ้ยไม่ใช่ แล้ว แล้วนี่สับ <laughs> เดี๋ยว ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หมุน หมุน หมุนมาก่อน โอเค นี่อ่ะ ไอ้นี่คืออะไร มันคืออะไร <laughs> มันคืออะไร มันมีไว้ทำเฮ่อะไร เดี๋ยวเอาหางออกก่อน โอเค หางหายไปละ นี่ก็ นี่ก็จะเป็นหาง แมว หมา บา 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 หางกระต่ายอะไรพวกนี้ ไอ้นี่หางอะไรไม่รู้ เดา เดา เดาไม่ค่อยออกนะ นี่ก็จะเป็นตุ้มหู แล้วก็หูฟังมาไงเนี่ย อ่ะหูฟังนี้สามารถเอาไปทำมิคุได้ยังไงเดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ ไม่นี่มีไม้ด้วย ก็นี่จะเป็นชุดที่มีแต่คอปกนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย นี่เห็นไหมมันจะมาแต่คอปก แล้วก็นี่ นี่มันก็จะฟินไปแบบหนึ่ง ไม่ใช่ นี่ก็จะเป็นถุงมือ แล้วก็นี่ก็จะเป็นผมว่าเป็นข้อมือนะครับเปล่าลองดูครับ อืมเป็นข้อมือจริงด้วย โอเคหันซ้ายหันขวามองข้างหลังโอเคไม่มีใครเป็นต่อและนี่ก็จะเป็นปีกนะครับสงสัยเอาไว้คู่กับกับไอ้วงแหวนเทวดาเมื่อกี้ <laughs> ส่งตัวละครเราไปสวรรค์ทุย และนี่ก็จะเป็นคิ้วนะครับซึ่งมันไม่มีรูปแบบอื่นให้เลือกความจริงมันน่าจะมีแหละครับแต่น่าจะต้องโหลดตัวเสริมมาซึ่งผมไม่รู้วิธีโหลดแล้วก็ลง เพราะมันดูซับซ้อนเกินไปสำหรับผมนะถ้าใครรู้วิธีก็สอนหน่อยแล้วกัน แล้วก็นี่ก็จะเป็นการเลือกไฟเสน่ห์ให้ตัวละคร ยืนยืนยืนนิ่งๆโขกหัวเลย นี่เพิ่มเขี้ยว อันนี้เป็นการเพิ่มเขี้ยว แล้วนี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนฉากหลังอย่างเช่นนี่ทะเลเลย อย่าแหลกอย่าแหลกลูกอย่าแหลก โอเคนี่ซึ่งผมอยู่ภูเก็ตก็ต้องทะเลอยู่แล้ว เห็นทะเลจนเบื่อ ถึงจะไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเถอะ ซึ่งทะเลเกมนี้ผมอยากรู้ว่าทำไมทรายมันขาวขาว โอเค โอ้มีเกาะอยู่นั้นด้วย ว่ายน้ำไปดิทุย แล้วก็นี่ หมวดพวกนี้ผมไม่ขอเล่นให้ดูนะครับเพราะว่ามัน มันจะดูเลทสิบแปดเกินไปมันก็คือโหมด โหมดตืดนั่นเองครับโหมดตืดผมว่าหลายๆคนคงเข้าใจแล้วถ้าสมมติเรากดนี่ save มันก็จะ save ตัวละครของเรามาอยู่ที่นี่ นี่ครับ แล้วเราก็สามารถกดเลือกได้แต่ผมขอไม่กดนะครับ เนื่องจากประหยัดเวลา แล้วก็อ่า นี่ไอ้ตรงนี้เป็นการปรับขนาดหน้าอก นี่แต่ผมแบนนี่แหละดีแล้ว เดี๋ยวแบนซินแบนไส้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นการถอด การถอดเอ่อชุดบอบา แล้วนี่ก็จะเป็นการการสุ่มในการสร้างนะครับ สุ่ม ให้ให้ ให้ตัวเกมมัน มันสุ่มให้เราจะได้ตัวละครแบบไหนนะครับซึ่งอันนี้ผมบอกตามตรง ผมอะสุ่มสุ่มมาแล้วก็ผมไปปรับแต่งบางส่วนเอาอย่างเช่นชุดสีผิวโบ อ่าแล้วก็ที่คาดผมอะไรพวกนี้นะครับ โอเค สำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน อืม สปินไหลลาว ทุย ส่อง ส่องก่อนจาก เดี๋ยว อืม ก่อนไปนะ โคก ไม่โคก จับ อืม อืม ถูหลัง ถูหลัง โอเค เราชิ่งเลยครับ ขอให้ ขอให้พวกท่านโชคดีครับ ส่วนลิงก์โหลด เอ่อ ผมขอไม่แปะให้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนอัพเอง แต่ผมบอกตามตรงว่าผมโหลดมาจาก โฟร์แชร์ ส่วนชื่อเกมก็ดูตามชื่อคลิปเอานะครับ โอเค ขอพวกท่านโชคเลือด เอ๊ะ หรือว่าโชคดี บาย มีการฟินก่อนจาก
もう帰っちゃうの？
ทำไมแขนทะลุ
また呼んでね。絶対だよ。
วิ่งอลังมาก โอเคนะครับผม สำหรับเกม สาม ดี Custom Girl ลูกเล่นที่ไม่เลทของมันก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ โอเค ขอ ขอพวกท่านหา หา หาที่โหลดเจอแล้วก็ อ่า แล้วก็เล่นกันอย่างฟินาเล่กันทั่วหน้านะครับ บาย